Vios คันนี้ของพี่ใหม่ รถรุ่นนี้อายุ สิบ กว่าปีแล้ว แน่นอนครับ มันก็มีริ้วรอย มันก็มีความเสื่อมของอุปกรณ์ มันก็เคยผ่านการซ่อมสีมาบ้าง แต่โดยรวมต้องบอกว่าพี่ใหม่ดูแลรถดีมาก อันนี้ขอชมเลยนะครับ พี่ใหม่ดูแลรถและใช้งานรถเป็นอย่างดีมาตลอด ทำให้รถไม่ได้ดูโทรมมากครับ วันนี้พี่ใหม่อยากให้รถกลับมาดูดี กลับมาดูสวย ดูใหม่เหมือนวันแรกที่ใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจไว้ใจให้เรามาฟื้นฟูสภาพรถแบบครบวงจรครับ วันนี้เราได้ทำเคลือบแก้วแบบรับประกัน สอง ปีให้กับพี่ใหม่ไป ในคอร์สของเคลือบแก้วแบบรับประกัน สอง ปีของเราก็จะรวมการปรับสภาพผิวทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของผิวสีภายนอก สภาพของห้องเครื่อง ล้อ กระจก พลาสติกดำ โครเมียมต่างๆ หรือผิวสีรถ เราดูแลให้ทั้งหมด อย่างเช่นอันนี้เป็นการเคลือบเซรามิกในห้องเครื่องครับ สังเกตไหมครับ ฝาครอบเครื่อง เมื่อเราลงน้ำยาไปแล้ว มันเกิดความต่าง วัสดุเดิมเนี่ยเป็นพลาสติกก็จริง แต่ใช้งานมานานๆ โดนทั้งความร้อน โดนทั้งคราบฝุ่น คราบอะไรต่างๆ ก็ทำให้มันซีดลง แต่เราก็ฟื้นฟูให้กลับมาสวยได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ว่ามันสวยแค่ไหน ส่วนล้อแม็กเราก็ทำการ detailing ขจัดคราบขี้ผ้าเบรก แล้วก็ทำความสะอาดล้อแม็กจนสวยเลย แล้วก็เคลือบด้วยน้ำยาเซรามิกที่ออกแบบมาเพื่อเคลือบล้อแม็กโดยเฉพาะ ฉะนั้นต่อไปเวลาพี่ใหม่ไปขับขี่เนี่ย เวลาล้อมันเลอะมันก็จะทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ ส่วนผิวสีเนี่ยเราก็เคลือบด้วยน้ำยาเคลือบเซรามิกนะครับของจียอน ที่ร้านเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียง หนึ่งในห้าของโลกเลยนะครับ นั่นก็คือจียอนนั่นเองนะครับ ทั้งการเคลือบผิวสีรถก็ตาม การเคลือบล้อแม็กก็ตาม หรือการเคลือบห้องเครื่องก็ตาม หรืออย่างที่เห็นที่หูกระจกมองข้าง เป็นพลาสติกดำ ซึ่งเวลาที่โดนตากแดดไปนานๆ มันก็จะออกเป็นสีด้านๆ เราก็สามารถฟื้นฟูแล้วก็เคลือบให้พลาสติกดำมันกลับมาดูเข้มดำฉ่ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งกระจกเองเนี่ย เราก็มีการเคลือบเพื่อให้กระจกมีความลื่นไล่น้ำได้ดี ซึ่งเวลาที่ไปขับก็จะทำให้ทัศนวิสัยดี เวลาที่ฝนตกเราก็สามารถมองทางได้ง่าย แล้วก็ปลอดภัยกับการขับขี่ของเราด้วย รวมถึงการทำความสะอาดเช็ดแห้ง เราก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย เช็ดแห้งออกมาก็ดูใสดูใหม่เหมือนเดิม วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่าจริงๆแล้วเราจะใช้รถอะไรไม่สำคัญเลยครับ มันสำคัญว่าเราดูแลเขาดีไหม เราดูแลรถเราดีไหม ถึงรถเราจะอายุเยอะแล้ว แต่ถ้าเราดูแลเป็นอย่างดี มันก็ยังดูใหม่แล้วก็ดูน่าใช้งาน อย่างเช่นรถ vios คันนี้ของพี่ใหม่เป็นต้นนะครับ หวังว่าจะถูกใจผลงานที่เราทำให้นะครับพี่ใหม่ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจให้เราได้ดูแล ด้วยความปรารถนาดีจาก You Smile Car Care ขอบคุณครับ